ใครจะรู้ว่าจากคำถามคอลัมน์เรียนดีในนิตยสารชัยพฤกษ์ของสำนักพิมพ์ไทยวัฒนาพาณิชย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยมนตรีได้ตั้งคำถามกับเด็กชายประยุทธ์ จันทร์โอชาวัย สิบห้า ปี เมื่อครั้งที่เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ก ของโรงเรียนวัดนวลนราดิศผู้ที่มีประวัติการเรียนตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นี้ไม่เคยได้ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าถ้าสอบได้ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม แล้วจะสอบเข้าเรียนต่อที่ใดประยุทธ์บอกกับผู้สัมภาษณ์ว่าเขาตั้งใจจะเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารและหวังจะได้เป็นทหารบกในอนาคต แล้วเด็กชายอายุ สิบห้า คนนั้นล่ะค่ะก็ได้กลายมาเป็นทหารบกลูกชายของนายทหารที่แสนจะธรรมดาคนหนึ่งและก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดแห่งกองทัพบกในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกและก้าวมาสู่ตำแหน่งที่ดูแลบ้านเมืองอย่างหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติก่อนจะก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหรือบิ๊กตู่เป็นบุตรของพันโทประภัสและนางเข็มเพชรจันทร์โอชาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นลูกชายคนโตจากพี่น้อง สี่ คน และมีน้องชายร่วมสายเลือดที่เป็นทหารด้วยกันคือพลโทปรีชาจันทร์โอชาแม่ทัพภาคที่ สาม บิ๊กตู่เป็นคนเคร่งขรึมและดูเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยชีวิตในวัยศึกษาได้เข้าเรียนจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนสหกิจวิทยาจังหวัดลพบุรีก่อนจะย้ายไปเรียนต่อที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเพียงหนึ่งปีแล้วก็ต้องย้ายโรงเรียนอีกครั้งจากอาชีพการงานของบิดาที่เป็นนายทหาร โดยมาเข้าเรียนที่โรงเรียนวัดนวลนราดิศต่อมาประยุทธ์ได้เข้ามาพักอาศัยอยู่กับญาติที่กรุงเทพมหานครแทนเพื่อตัดปัญหาเรื่องการย้ายโรงเรียนตามงานของบิดาถึงแม้จะย้ายสถานที่เรียนบ่อยครั้งการเรียนของเด็กชายประยุทธ์ไม่เคยเรียนได้คะแนนต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นก็เป็นเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อจะเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร โดยจะใช้เวลาในการทบทวนหนังสือตั้งแต่หลังอาหารเย็นไปจนถึงสี่ทุ่มทุกวันเมื่อมีเวลาว่างก็จะช่วยทำงานบ้านร่วมกับน้องๆไม่มีโอกาสได้ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกันมากนักหากมีเวลาว่างจริงๆก็จะหมดไปกับการดูภาพยนตร์ญี่ปุ่นและภาพยนตร์สารคดีต่างแดนเพื่อเป็นการผ่อนคลาย เมื่อเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารได้สำเร็จถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินเข้าสู่ถนนสายทหารแห่งบูรพาพยัคฆ์ หลังสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสอง และก้าวเข้าสู่การเป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น ยี่สิบสาม จนสำเร็จการศึกษา จึงเริ่มต้นรับราชการที่กรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ หรือที่รู้จักกันในหน่วยทหารเสือราชินี และเติบโตในกองพลทหารราบที่สอง รักษาพระองค์ ระดับผู้บังคับกองพันทหารราบที่สอง เสนาธิการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สอง รักษาพระองค์ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ก่อนก้าวเข้าสู่รองแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ในยุคของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน เป็นผู้บัญชาการทหารบก ก่อนจะเลื่อนขยับตำแหน่งขึ้นสู่ยศพลโทในตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ในช่วงเหตุการณ์รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนกระทั่งได้ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของทหารบกคือยศพลเอก ในตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบก และก้าวสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกคนที่ สามสิบเจ็ด ต่อจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาจนถึงปัจจุบัน ก่อนจะก้าวสู่ตำแหน่งสำคัญระดับประเทศ และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก กับตำแหน่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่เรียกได้ว่าเป็นการรัฐประหารที่สวยงาม ไร้เสียงปืน สัญลักษณ์แห่งการทำรัฐประหารก่อนจะทำลายประวัติศาสตร์ ด้วยการได้รับการสนับสนุนจากประชาชน และเสียงตอบรับให้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศ